สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Thejeemonster ครับผมแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมในเช้าวันนี้อากาศนะครับค่อนข้างเย็นสบายนะครับเพราะว่ามีฝนตกนะครับ ฝนตกไม่ค่อยหนักมากครับฝนตกโปรยๆนะครับผม ทำให้อากาศเย็นสดชื่นเลยนะครับอตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ สวนนะครับสวนยายเบิ้มกับตาใจนะฮะผม มานอนอยู่ที่นี่เป็นประจำนะครับ เป็น ที่พื้นที่สงบสุขนะครับผม นี่ก็ จิบกาแฟ เพิ่งจิบกาแฟ ไปนะครับแล้วก็กิน นมกับขนมปังไปนะครับ นอนทุกวันครับนอนที่นี่นะฮะทางนู้นก็จะเป็น เมื่อก่อนตรงนั้นจะเป็นบ่อปลาปลาดุกนะครับตรงนี้จะเป็นบ่อบ่อปลาดุกแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น เอาปลาช่อนนานะครับที่จับมาจากปลาช่อนนาเอามาปล่อยในนี้ครับมีทั้งปลาช่อนนาแล้วก็มีปลาหมอ นะครับจับมาแล้วก็เอามาปล่อยนะครับผม ฝนตกครับฝนตก ไม่รู้ว่าจะได้ไปทำงานไหมนะฮะ ยังตกไปโปรยอยู่ครับตอนนี้ฟ้ายังครึ้มๆอยู่เนาะ เดี๋ยวพาเดินไปดู นี่ก็จะเป็นบ่อปลาช่อนกับปลาหมอผสมกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้หรือเปล่าก็ไปจับมาตาม นานะครับมันที่มันขึ้นมาจาก นาแล้วก็มันไปอยู่ทางข้างถนนเนาะผมก็เดินจับมาจากตรงนั้น ก็เอามาปล่อยนะเลี้ยงไว้นะครับเผื่อมันโตนะครับก็ ไว้จับมากินทำเป็นอาหารได้นะครับ ปลาดุกก็ยังไม่ได้เลี้ยงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำหลังคานะครับ ทางด้านหลังของสวนน่าจะเป็นทุ่งนานะอันกว้างใหญ่นะฮะ ก็ให้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับตอนนี้ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อำเภอศรีขอรภูมินะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวกระท่อมครับผมก็ได้ถ่ายคลิปกระท่อมไป หลายๆครั้งแล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปย้อนดูคลิป รีวิวกระท่อมได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสอบถามได้นะครับ กระท่อมนี้ก็ทำไปในราคา ห้าหมื่น นะครับ พ่อก็เป็นคนทำเองทั้งหมดนะครับไม่ได้จ้างช่างใดๆทั้งสิ้นครับ ก็ เมื่อ เอ่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับฝนมันก็ตกอย่างหนักครับด้วย จากอิทธิพลพายุโนรูนะครับ ทำให้ต้นคูนนะครับเอ้ยไม่ใช่ต้นคูนในต้นดอกแครใช่ไหมครับ มันล้มนะครับผมซึ่งผมก็นอนอยู่ที่กระท่อมตรงนี้นะครับผมดีที่มันไม่ ล้มไปทับ หลังสังกะสีตรงนู้นนะฮะ โชคดีไปนะครับผมที่มันไม่ล้มไปทับผมนะ โอ <laughs> เค บรรยากาศสวนยายเบิ้มตอนนี้นะครับ สวนยายเบิ้มกับตัวใจตอนนี้ก็เต็มไปด้วย หญ้าขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตัดนะครับผมเนื่องจากฝนตก เป็นช่วงที่ฝนตกอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้มีเวลามาตัดนะ ฝั่งสระน้ำตรงนู้นก็เป็น สระน้ำของคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ของยายเบิ้มกับตาใจนะครับผมก็มี พวก ผักตบชวาขึ้นเต็มนะครับ ก็น่าจะมีปลาขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ครับยังรกอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไม่ได้มี มาตรงตัดหญ้าอะไรนะครับ ก็นอนอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับผม สาเหตุที่มานอนนี่ไม่ยอมไปนอนบ้านดีๆนะฮะก็เพราะว่าที่นี่มันนอนสบายนะครับ มันเย็นสบายนะครับผม ทำให้ผมแบบคือผมเป็นคนที่นอนหลับยากนะถ้าอากาศที่มันแบบ ร้อนๆอบอ้าวอะไรเงี้ย นะก็เนี่ยจะก็เป็นที่นอนนะครับของคนซกมก <laughs> นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมผ้าปูสีดำๆนะครับ ผมชอบอะไรที่มันมืดนะฮะนอนแล้วหลับสบายฮะ อ่าก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มานอนอยู่นี่ไปเลยครับผมเช้ามาก็ตื่นไปขับแกร็บนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพ่อก็มานอนที่นี่เหมือนกันนะครับผม หลานก็ติด พ่อซะเหลือเกินครับก็มาตามมานอนด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ค่อนข้าง น่าจะหยุดตกแล้วครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านนะครับผม เป็นบ้านนะครับ บ้านดีๆไม่นอนนะครับผม ไม่ชอบมานอนกระท่อม โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับผม ให้ดู บรรยากาศสวนยายเบิ้ม ไปเรื่อยๆนะครับผมกับห้องนอนคนซกมกครับผม โอเคครับผมก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ <laughs> ก็ตัวลาไปก่อน ถ้าใครอยากเห็นหน้าผมก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ โอเค ก็มีผลไม้อะไรให้กินเยอะอยู่นะครับผมอยู่ที่นี่ก็ไม่อดตายแน่นอน โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ